5 เหตุผลที่ควรเลือกใช้ A-Brick สีเบจในการตกแต่งบ้านค่ะ 1. โทนสีธรรมชาตินะคะ สีเบจให้ความรู้สึกอบอุ่น สบายตา เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ 2. เข้ากับทุกสไตล์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งแบบไหนนะคะอิฐสีเบจก็เข้ากันได้หมด ยืดหยุ่นสุดๆเลยค่ะ 3. สร้างบรรยากาศผ่อนคลายค่ะ ช่วยให้บ้านดูสงบไม่ร้อนแรงจนเกินไปนะคะ พักผ่อนได้อย่างสบายๆค่ะ 4. ดูแลรักษาง่ายค่ะ สีเบจไม่เด่นจนเกินไป ช่วยปิดรอยเปื้อนได้ดี ทำความสะอาดง่ายๆเลยค่ะ 5. เพิ่มมูลค่าให้กับบ้านค่ะ ด้วยความคลาสสิกนะคะของสีเบจช่วยให้บ้านดูมีราคาน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยค่ะ แค่นี้ก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมอิฐสีเบจจึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับบ้านของคุณค่ะ สนใจ A-Brick สีเบจสีสวยๆแบบนี้นะคะ ทักหาเราอโยธยาค่ะ